โอเคนะครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งผม DevilSkyveR ทุย DevilSkyveR มีลิ้นพัน ต้นคลิปมาก็ลิ้นพันเลย ตอนนี้อยู่ในเกม ARK Survival Evolved นะฮะ ทุกคนจะสงสัยว่าทำไมถึงมีไอ้พวกนี้มาอยู่ครับ เพราะว่าผมได้ไปเล่นมานะครับ แล้วก็อัดคลิปไว้แต่ไฟล์ไม่ใช่ไฟล์สิ ตอนนั้นเครื่องเหมือนจะมีปัญหาแล้วก็ท้ายคอมผมดับไปนะฮะ เลยแต่แต่ save มันก็ยังอยู่นะเลยมีพวกนี้อยู่นะฮะ ก็ต้องมาแล้วก็มาสร้างบ้านเอาตรงนี้เผื่อว่าอาจจะมีการจับสัตว์แถวนี้นะผม โอเคฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรไม่รู้ฮะ แต่คงน่าจะต้องไปฟาร์มของนะฮะมาไว้ในบ้านหลังนี้ฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีนกฮะและนี่อะไรตัวอะไร ใจแกนสปิโนซอรัส โอเค ตอนนี้เรามีนกแล้วฮะ เอานกตัวนี้ดีป่าวะ เออเอานกตัวนี้ไปจับอาร์เจนดีกว่า ผิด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 เพื่อเท่าไหร่อ่ะ เพื่อสิบหกนัดเดียวน่าจะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด stop โอเค สลบ เดี๋ยวจับมึงไว้ด้วยแล้วกัน ตัวมีปัญหา ก็ใส่เป็นเนื้อ เรียบร้อย ดีโล เดี๋ยว เอออ้าวลืมไปตัวนี้มันก็กินเนื้อนี่หว่า ไป ดูซิเปตาโร่ตัวนี้ ไอเปตาโร่เปตาโร่เราเรียนไปแล้วนี่ นับอะไรดี ฟอร์ติจูด เอ่อ เปตาโร่เนาะ เฮ้ย ทำไมมีสองอันอ่ะ น่าจะเป็นนกตัวหมอด อันนี้อาจจะมีชิตินอยู่ หรือเคราตินก็ได้สักอันหนึ่ง นี่เทอริซี่ โอเค มีอยู่ จับมาได้เบอร์ยี่สิบสาม เอาน้ำหนักดีกว่า ว่าจะขี่ได้ โอ้ ขี่ไม่ได้ว่ะ ไม่ขี่ไม่ได้อยู่ดี อืม แถวนี้มี เอ่อ ลิสโทซอรัสปะวะ ไอ้ตัวนั้นมันอยู่ไหนวะ ไอ้พวกลิสโทซอรัส ปกติมันน่าจะต้องเดินเล่นอยู่แถวนี้ โอ้ย หาไม่เจอแฮะ มันจะต้องอยู่แถวๆนี้แหละแต่ไม่รู้อุ้ยเชี่ยเจอซูโคไมมัสอีกแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเป็นกูแน่นอนเป็นกูแน่นอน โอ้วิ่งโคตรไว กูก็ไวกูไวกว่าด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไวพอเลยวะ ช่วยด้วยอะโคเคโตไอ้คาชาโรดอล โอเคโอเคฮะเดี๋ยวเรามา
เจ้าข้าพ่อข้า
แนะนำอ๋อ มาสองตัวเลยมาเริ่มที่ตัวแรกฮะคาชาโรดอนโตซอรัสนะผม อันนี้คือตัวที่จะไปจับใน part ของ T-Rex แต่ดันเจอตัวนี้ก่อนฮะแล้วก็มีเฮอริลาซอรัสซูโคไมมัสแล้วก็ T-Rex ตัวนี้ฮะ เวลหกหก โอเคฮะ ดีโลอันนี้เวล up ยังวะ เวล up สองขั้นโอเค up ได้แล้ว แต่จะไปกัดตัวอะไรดีอะ เลือดเท่าไหร่ สามร้อย เต่าตัวหน้าเท่าไหร่ เต่าตัวหน้าเวลเท่าไหร่หกสิบโอเคกู เอาดีกว่า damage ร้อยสามสิบ อ๋อบินไปไม่ได้อ่า slow slow มาก ต้องเป็นตัวเอ่อตัวเล็กๆอ๋อจะไปยังไงดี อ่า เดี๋ยวขอเอาตัวมา standby ตัวหนึ่งก่อนเผื่อไว้ เออส่วนนี้ก็ passive โอเค damage ยังพอเล่นได้อยู่ โอ้ได้เลเวลประจังเลยก็ up stamina ไปด้วย อ่ะเดี๋ยวบินไปฟาร์มเวลกันดีกว่าสำหรับตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ไม่เอาตัวนี้มันช็อตได้ ก็ไอหานี่ก็ตัวเดียวนี่ โอ้ เอาชิตินมา เอา stamina สักพันหนึ่งน่าจะพอ โอเคเลือด ไปสามพัน เดี๋ยวต่อไปข้องต้อยเอ็ดถ้อยเตาะตุบตุ้ย ต่อไปต้องอัพเป็น damage โอ้ damage สี่พันนะ เรายังไม่เคยจับสัตว์น้ำเลยแถวนี้ไม่มีไอ้พวกนี่หรอวะ อันนี้ดีโลเรา ไปเอ่อไปจับพวกอาเจนดีกว่าถ้าจับอาเจนน่าจะดีกว่า
ดับลงไม่วะลงมาทีโอ้โห ไอ้แมว ไม่อยากเล่น ตัวนี้ถ้ากดชิปแล้วบินไปลงเยอะอยู่นะ ต้องไปภูเขาโน้นถึงจะมี อ่าแล้วก็ยังไม่ได้บอกอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือไปเจอกีก้ามาหนึ่งตัวซึ่งอยู่บนภูเขาที่เรากำลังจะไปเนี่ย แต่เป้าหมายของเราคือไม่ได้ไปจับกีก้าแต่ไปจับอาเจน ถ้าเราถึงมันกีก้าจะอยู่ตรงบริเวณนี้เอ่อที่หาโปเกนโต น่าอยู่น่าจะลงไปข้างล่างแล้วมั้ง อืมตอนแรกมันอยู่นี่หว่าไปไหนแล้วไม่รู้ คงหา ครับเป็นตอนนี้
อืมข้างบนนี้ก็มีของเฮ้ย เจอนี่พอดีเลยอาเจน เท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่รู้แต่เอา มันจะหนีว่ะ นี่ต้องบินตามไปเฉยๆ อยู่ไหนวะ ยิงดัก ไม่ถึง อ้าว ฮึบ โอ้ไม่ถึงว่ะ สวย โอเคอาเจน ลงระวังระวัง โอ้อย่างงี้คงไม่ต้องใช้แล้วมั้ง โอเค ไป บ้าน ตามมาทันปะวะบ้านเราบ้านใหม่อยู่นี้ เดี๋ยวบินช้ามากเลยนะอาเจนนะ
Status หลังจากได้มีเลือดเอ่อหนึ่งพันห้าร้อย stamina ห้าร้อยสี่สิบน้ำหนักอยู่ที่แปดร้อย damage อยู่ที่สองพัน ไม่จบอ่ะเอาใหม่ บินธรรมดาลองดูดิว่าบินธรรมดามันจะตามทันหรือเปล่า เดี๋ยวรอให้มันตาม นี่ขนาดบินธรรมดาตามไม่ทันแล้วต้องอัพพวก status ละ เดี๋ยวนะห้าเจน ห้าเจนเหรอ อ่า มีหว่ามีที่สี่ ตามไม่เฉย ไม่อยากเปลี่ยนอ่านตอนนี้กูว่าถ้าลงไปพวกกูร่วงแน่นอน เออเดี๋ยวครับไม่รู้เตียง เอาไว้ใครมันตีอะไร
ตีไม่เข้าหรอกเลือดคาชาโลดอนขึ้นหลักหมื่น เอออ้าวเรียบร้อยตายห่าเลยจะจับซะหน่อย จับแบบเทม เค โอ เนาะ โอ้ย อุ้ย มันเดินได้อยู่ โอ้เลือดลงเยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยววางไอ้นี่ด้วย เผื่อตาย เอาไว้ชั้นบน เออแล้วก็ จะครับเป็นฟาวเดชั่นมาด้วย ไม่มีไม้แฮะ ไม้ไปใส่หมดแล้ว ฟาวเดชั่นสักสองอัน เฮ้ยเดี๋ยวเรามีฟาวเดชั่นอยู่ในนี้ป่ะ อ๋อมีอยู่นี่หว่า ไม่ต้องครับ ไม้หมดเลย อันนี้ว่าเป็นที่ทำเหล็ก เออเผาเหล็ก เออน่าจะชื่อว่า ฟรอด โอเคสี่อันครับอะไรบ้างวะเนี่ย น่าจะขาดเป็นเอ่อหิน อ้าวมาวางไม่ได้วะ เซตมาที่เลขศูนย์เฉยเลย คราฟสมิธตี้ได้อย่างวะ เดี๋ยวลองดูดิ ถ้าเราขาดเป็นแค่ไม้มั้ง เออจริงๆขาดเป็นแค่ไม้ เดี๋ยวพวกของพวกนี้เก็บไว้ในนี้ดีกว่า อ๋อมีเหล็กอยู่ด้วยนี่ โปติกแทส เบอร์รี่ ไปอาเจนอยู่ไหนวะเดี๋ยวนี้ ไม่น่า
ขึ้นมาหาไคโลแล้วก็ไปจับเลยดีกว่า อะไรนกยักษ์นี่วะ ช้ามาก ถ้าอาจารย์เอาสปีดได้เอาสปีดได้นะเป็นอะไรที่ดีมากเลย แต่ก็ดีแล้วล่ะนี่มันจะได้ไม่แบบโกงเกินไป เล่นแบบธรรมดาลงหมัดธรรมดากับของช่วยเหลือธรรมดาก็ ดีละ ไม่โหดมาก ดูที่มีไคโลแถวนี้ปะ ไม่มีไคโล ลองขุดเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอันนี้เลย เดี๋ยวแม่งมีใครมาตี ถ้าเป็นอาเจนน่าจะคีบเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โคเคนโต อ้าว อ๋อไอ้นี่ฟาร์มเหล็กได้ปะ โยโป จับแบบ เอ็ม เค โอ แต่ประเด็นคือจะคีบมันได้หรือเปล่า โหตัวใหญ่มาก ไม่ได้วะใหญ่เกินไปใหญ่กว่าแองเคโลอีก สวยอะชอบ detail ของอาโคเคนโตแตกหมด หินแตกกูเดินติดด้วย อัพเวลอัพเลือดดีกว่า เลือดรีไวแล้วรีทีละพัน มั้ง ทีละพันอะ ทีละร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มีพวก โอ้โอ้โหแล้วไฟโคตรนานอะ มาจับไอไคโลเลยแล้วกัน มันจะมีตัวนึงอยู่แถวนู้นนะ ใช่ มันมันนานจังวะ เอาหนีละ เรียบร้อยสลบ ต่อไป ลดค่าอาหารเลยดีกว่ามันก็ไม่ต้องใช้นี่เลยดิ เอ้าแต่ไม่ได้ไม่ได้ครับที่ขี่มา ขี่ไงวะ แอง ตรงตัวเลยแอง เออแอง มันพิมพ์ยังไงต่อ แองเค ทำไมพิมพ์ไม่เจอกูหากูไม่เจอ ไม่ได้เรียนมาหรอ ก็เรียนมานี่ อ๋อครับในสมิตตี้ ไอเชี่ยเอ้ย วิ่งไวจังวะ อ้าวขี่ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ โอ้จบแล้ว เดี๋ยวต้องต้องค่ายพวกนี้ก่อน ต้องเล่นจ่าฝูงกัน อาห้าแล้วจะพามันกลับไงคราวนี้ อัพเลือดให้ก่อน ทำไม่น่า เปลี่ยนอาหารกินไหม จะพามันกลับไงอ่ะต้องเอา quest quest เศร้ามาเลยมั้งเนี่ย โอ้ค่าอาหาร อ้าว ลืมไปไม่ได้นี่นี่หว่า ได้เซตไว้ ไม่เก็บไปดีกว่า ทำไงดีวะ พาลงไปข้างล่างไหม เพราะว่าเรา อยู่ตั้งข้างหลังนู่นน่ะ แล้วคือจุดตรงนี้นะจุดชายหาดแล้วกัน จุดชายหาดน่าจะได้อยู่ อ่าไว้ สร้างบ้านตรงนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวก่อนนะนั้นต้องเอาเหล็กไว้เผาก่อน โอ้เจอแมงป่องเงี้ย เอ่อ เลือดห้าหมื่นแต่มีหน้าหกพัน โอ้เจอแรปเตอร์ทะเลด้วยแถวนี้ ขี้รัวๆ ขี้รัวๆแล้วก็ขี้รัวๆ ขี้รัวๆ มันขี้ทำไมวะ เฮ้ย เอ้า ไอ้นกเปรต เอาเนื้อกูคืนมา ให้แม่ยิ้ม โอ้จะว่าไปไอ้ตัวข้างล่างนี่จับไง จับแบบเทม เค โอ ใช้เนื้อธรรมดาและนกกันอ่ะ ก็ใช้เนื้อธรรมดาจับแบบ เค โอ ข้างล่างหมีนี่ด้วย ไอ้งู แล้วนู่นอะไรกันวะนะ คาบาลากับนก มีเทอริซีโนด้วย อ่าพี่มาถึงบ้านแล้ว ไม่ว่านกตัวไหนก็ไม่ได้ต่างกันเลยจ้ะ อันดูซูคัส มันได้ต้นแบบมาจากตัวอะไรวะนะ มันไม่ได้ต้นแบบจากหมาเป็นต้นแบบจากเหมือนของ เซิร์ฟเอ้ย map อื่นเลย เหล็กกระเผาด้วย เหล็กมีเท่าไหร่ต้องแบ่งให้เท่ากัน ห้าพัน ครับ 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 อ้าวเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เหล็กนี่ ผิดผิดโทษโทษผิดเองแหละ เอ้าไม่ได้ใส่ไม้ไปหรออันนี้ ต้นไม้คงอยู่ในนู้น ไม้คงอยู่ในสมิธตี้เดี๋ยวคราฟของแองไคโลด้วย โอ้ไม้กำลังจะหมดเลย เดี๋ยวไปฟาร์มดีกว่า จับแบบอะไรอ่ะ ไม่เต็มใจให้อ้าว เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย ก็บอกสิว่าไม่เต็มใจให้จับ ตีไม่ค่อยแรงตีต่อเนื่องมาก เรียบร้อยสลบ จับด้วยเบอร์รี่อยู่ว้าว เรียบร้อยในเจอซอรัส เฮ้ยเอ้ยเลยเอ้ย เออไม้อะ